เรามาดูข้อที่สองนะคะ จงหาค่าของแต่ละข้อต่อไปนี้นะคะ เรามาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งกันนะคะ P แปดสี่ นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ แปด แฟกส่วน แปดลบสี่ แฟกนะคะ ก็จะได้เท่ากับ แปด แฟกส่วน สี่ แฟกนะคะ สี่ตัดแปดก็จะเหลือ ห้า คูณ หก คูณ เจ็ด คูณ แปด นะคะ ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ นะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ P สิบสอง นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบ แฟกส่วนด้วย สิบลบสอง นะคะ ก็จะได้ สิบ แฟกส่วน แปด แฟกนะคะ ตัดตัดก็จะได้ เก้า คูณ สิบ ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ เก้าสิบ นะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ P เจ็ดสาม นะคะ ก็จะได้ เจ็ด แฟกส่วน เจ็ดลบสาม แฟกนะคะ ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ เจ็ด แฟกส่วน สี่ แฟกนะคะ เราก็จะได้ ห้า คูณ หก คูณ เจ็ด ก็จะได้เท่ากับ สองร้อยสิบ นะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ P ยี่สิบสอง นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ แฟกส่วน ยี่สิบลบสอง แฟกนะคะ ก็จะได้ ยี่สิบ แฟกส่วน สิบแปด แฟกนะคะ ตัดตัดก็จะได้ สิบเก้า คูณ ยี่สิบ ซึ่งก็เท่ากับ สามร้อยแปดสิบ นะคะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ P ห้า ห้า นะคะ ก็จะได้เท่ากับ ห้า แฟกส่วน ห้าลบห้า แฟกนะคะ ก็จะได้ ห้า แฟกส่วน ศูนย์ แฟกนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้า แฟกนะคะ ซึ่งก็คือ ห้า คูณ สี่ คูณ สาม คูณ สอง คูณ หนึ่ง นะคะ ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อหกนะคะ P เจ็ดศูนย์ นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ เจ็ด แฟกส่วน เจ็ดลบศูนย์ แฟกนะคะ ก็จะได้ เจ็ด แฟกส่วน เจ็ด แฟกนะคะ ตัดตัดก็จะได้เท่า หนึ่ง นะคะ